สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเวลาเดิมอีกแล้วนะคะ กับรายการแปร๊นทีวี พบกับชมอยนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวความบันเทิงดีๆข่าวยอดฮิตในวันนี้ หรือว่าจะเป็นช่วงหนีแม่มาทำไม หรือว่ามอยอาราบิก ค่ะ หลังจากที่เราได้อัปเดตข่าวดีๆวันนี้กันแล้วนะคะ ต่อไป เรามาพบกับช่วงหนีแม่มาทำไม งั้นเราไปชมความสามารถของน้องๆเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววสุธิดาศิลาค่ะ หนู ชอบการแสดงค่ะ หนูอยากเป็นนักแสดง แต่ว่าวันนี้หนูจะมาแสดงความสามารถในการร้องเพลงก่อนค่ะ เพลงของพี่หวายเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย ไปด้วยกันแล้วมันห่วยถ้าฉันทำให้เธอป่วยเธอก็ช่วยเอาใจกลับคืนกลับไปสักทีรักฉันทำไม รักฉันทำไม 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 ทำเพื่อเธอเท่าไรเท่าไรเธอบอกยังดูไม่ดีจะให้เป็นมันคนนั้นจะให้เป็นมันคนนี้ เอาสิจะชอบอย่างนั้นไปรักเขาได้เลย สำหรับช่วงต่อไปถึงเวลาออกกำลังกายแล้วค่ะท่านผู้ชมกับช่วงมอยแอโรบิก พร้อมเริ่ม 1 2 3 4
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกพวกเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นอยากเป็นเด็กแต่ตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียบมิสเอกก็ห้องเอาแต่บางครั้งงอดูว่าท่านเป่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขาเลย อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีคนซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู
อีก 5 ที เร็วหน่อยเร็วหน่
ผมนั้น ไม่พูดและมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอง
เร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็ว
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่
เอาขึ้นซ้อมขึ้นให้ได้ซ้อมขึ้นให้ได้
วันนี้ผมมี
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอ่าน SMS กันดีกว่าอย่าลืมว่าหัวข้อ SMS วันนี้นะคะท่านผู้ชมคือถ้าคุณมีแฟนอ้วนรับได้ สามารถส่ง SMS มาได้ที่ 424244 ค่ะงั้นเราลองมาอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่ง SMS มาให้เราดูดีกว่าว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนอ้วน อ้วนก็น่ารักดีไม่เห็นเป็นอะไรครับพี่มอสอ่ะขอดูหน้าหน่อยน้องคนนี้คือใคร SMS ต่อไปเดี๋ยวเราลองดู SMS ต่อไป พี่มอยน่ารักจัง หนักเท่าไหร่เอ้ยบ้าหรือเปล่ามาถามน้ำหนักพี่น้องใครจะบอกเล่าก็ดูเอาเองดิในกล้องตอนนี้พี่ก็ประมาณ60 70ไม่ได้โกหก80เรื่องจริง วันนี้คุณผู้ชมเวลาหมดแล้วจริงๆเอาไว้พบกันใหม่ทางททบ 5 เวลาก่อน 5 โมงเย็นรายการแปร๊นทีวีบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผลงานของดิฉันชื่อนางสาววสุธิดาศิลาศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์เอกวาทวิทยาและสื่อสารการแสดงค่ะหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อ ผลงานของดิฉันได้ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ